สบายดีพี่น้อง โอ้ย มาหาหน่อไม้ เห็นหน่อไม้นางขาวพี่น้องเบิ่งนี่ ตั้งสงบอยู่ เข้าป่าหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง หาหน่อไม้นำกันเด้อมื้อนี้ พาพี่น้องเลาะป่าเลาะดง มากับน้องดำแล้วก็สาวขาย ดำ แม่มึงเด้ โอ้ สาวขายอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ในป่า พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิสับหน่อไม้ เฮ้ย อีหมอ กูได้หน่อไม้นางขาวอันหนึ่ง กูเก่งคือหยังนี่ ห่วย อันห้าวขานี่ <laughs> หน่อเดียวนี่อิ่มเลยนะดำ น้องดำเป็นมือกล้องให้ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่กะ เฮากะได้หน่อไม้นางขาว นางดินพี่น้องเอ้ย โทรมาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำพ่อนำแม่เด้อ ได้หน่อไม้พี่น้อง ยากได้สิได้หน่อไม้นำหมู่ พี่น้องเห็นหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง หน่อไม้ หน่อที่สองนะพี่น้องเอ้ย นั่นได้อีกแล้วดำ พี่น้องได้จักอัน อันเดียว เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ มาหากับน้องดำ หมานขนาดพี่น้องเอ้ย เห็นเอา เห็นเอา โอ้ คาหางยาคิวบ่อน คาหางไม้พี่น้อง อีกอันหนึ่งอยู่พี้ พี้ ตั้งสกงกอยู่
โอ้
เฮ็ดได้สิเอาได้บ่
หน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง นางขาวมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่ หน่อนางดินพู้น มา มา มาสับหน่อไม้นำน้องดำพ่อแม่พี่น้อง
ตายพี่น้อง อุ้ย งัวกินอันนี้เขียดตาย บ่แม่นงัวกินเด้ ปอบก็คือสิบ่แม่นใส่มันยัง ตายพี่น้องเบิ่งแน่ น้องดำพายกะต่าอันหน่อไม้จนเซ หนักบ่ดำ ป้าโธ่ ตั้งลงมึงดูดำ ตั้งลง โธ่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ คือโพดคือโพแท้ สำพอ น้องดำจนเซพี่น้องเอ้ย ดำคนขึ้นมาถือถ่ายรูปดูดำ
ถือถ่าย
สุดยอดพี่น้อง เบิ่งนี่หน่อไม้ ป้าโธ่ มีแต่นางขาวเนาะดำ แม่มึงได้เนาะ ส่ำสิแกง มีแต่อันใหญ่ๆ ตาสะออนเนาะพี่น้อง หมานแท้อีอ้วน ขาแม่มึงถิ่มแล้วหน่อไม้มาแกงไป ป้าดำ <laughs> ดำหัวแหละพี่น้อง ไปไปไป พายนัก กะต่าอัน พายเซ่กระเป๋า <laughs> ลองพากะต่าหน่อไม้ล้มเด้อดำเอ้ย ผู้อ้วนเสื้อสีชมพูพี่น้อง มันมานมาน <laughs> มันมานยันใส่เสื้อสีชมพูนี่บ่จัก เทื่อหน้าละใส่มาอีกเด้อ <laughs> เทื่อหน้าละใส่มาอีกเด้อ สีชมพูนี่มันมาน ลงเฮือนถึกเวลานี่เนาะดำ ไล่ยังดำ หึ ยัง ตั๊กแตน นี่ดอดหน้าไผดำ เบิ่งดูเห็ดปวกบ่ได้มันเคยออก เจ้าหาคือลูกขาดนี่ศพหลบอยู่จักดำเอ้ย สำเฮาสิงัดเอาเลย เมือแกงกิน คันได้แต่อย่าปากเด้อดำเด้อ เขาสิมาเก็บนำเฮา ยังบ่ทันเห็นเห็ดและวางแผนก่อน เห็ดก่อก็บ่ออกบ่ เห็ดปวกหั่นใด ขุดเบิ่งดูมันพ้นบ่จ๊ะ <laughs> เนาะพี่น้อง เจ้าขายขุด <laughs> ไปขุดปีหน้าเห็นเห็ดปวกไปขุดจิหล่อ เฮากะป่งแต่ขา ดอกบ่ทันมี ถมไว้กับบัวพา มาแล้วโลดออกได้มันก็ดิ
เอานี่ ตั๊กแตน
ป่านาสาวขายพี่น้องเอ้ย แถวนี้ยามน้ำมาแตกแก่งนี่ท่วมหมดบ่เฮ้ย จับจิหล่อแล้วเนาะ ตาม่วน จับจิหล่อแถวนี้พี่น้อง เจ๊โบบ่เคยมาฮอดดอก มันลอยขวาม ขวามมาบ่ได้
ลอยขวามมาบ่ได้
จับอยู่ฝั่งพุ้น ไปย่าง ไอ้ดำ ลำพันธ์ ลูกใส่สีเหลือง แม่ใส่สีชมพู พร้อมจังหมาน มื้อมีน่ะ มื้อหน้ากูสิใส่สีชมพูดำเอ้ย มาหาหน่อไม้ ถ้าเบิ่งเด้อ เอื้อยสิใส่สีชมพูมา อ้าว มันสิขวามได้ตินั่น หึ มันสิบ่ตายโคโลบ่ดำ ขวาม ลงนำแม่มึงพี้มา มานะแม่ ลงได้ตินะ ระวังเด้อ ระวังตกเด้อ ศอก
อันนี้นะเฮ้ย เขาไปทางเทิงนั่นเขาบ่ได้เสาะเด้ อันบ่ทันมีไผหาก่อนเด้ มันสิมีแกะมาแล้วเห็นปลาย
ฝนปูลู่อยู่บ่
มันมีคนเสาะแล้วนะคะ บ่เห็นเลย
คือลงยากแท้แม่
ย่านพละทุกขี้ทางดิน จะเบานี่ดำเอ้ย โอ้ย เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อไม้เจ๊โบก่อน สิเมือเลย โอ้ย ได้หลายอีหลีหน่อไม้ก็ จนหนักพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเบิ่งเนี่ย ได้ส่ำนี้ถือว่าเก่งได้พี่น้อง ปกติบ่เคยได้นำหมู่ได้ ได้ส่ำนี้นี่ถือว่าหน่อไม้นี่ออกหลายเติบ บ่เคยหาหน่อไม้ได้ได้ หากินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย อาศัยกินแต่นำผัวหาได้ โอ้ ดำ เงินมึงเหี่ยแล้วจ้ะ โอ้ย กูขี้สะแนงนำเงินมึง 1,000 กีบ <laughs> มันอยากดำเว้ย <laughs> จักมึงถือมายังบ่เงิน 1,000 กีบนี่ นั่นนี่แล้ว กูมาหาอยู่หากินให้ กูถือเงินถือคำ มันก็สิพอแต่ซื้อกินแล้วมันจังสิได้กิน หานี่บ่ได้กินดอก แต่มานำป่าก็ยังถือเงินเลย เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้แต่ซื้อกินแล้วนี่ถือเงินมา สำพอแล้วกูจังได้ 30,000 กีบ ดำเอ้ย โอ้ย หมดงามก็ครบ พอหมดงาม โอ้ย มดกัด เขาขาวเซยบ่ ล้างแน่หน่อไม้นี่ น่ะ น้ำนี่ใส่ติ่งหลิง เอาลงไปล้างนี่ จุ่มอวดลง ฮอนๆ ออก พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นคนป่าคนดง สาวขาย เซฟหม้อหนึ่งมันเป็น
กับท่านสวยได้พอไหม
ปิ้งหยือบ่จักเฮ้ย ฝนตกนั่นแต่เก่าปิ้งหยือเด้ คืองามคักแท้เนาะหน่อไม้
สองหน่อนั่นแหละงาม
ตอนที่มันงามมันงาม
ขาวอุสัวอยู่ ไป เมือ
ตอนแรกเขาอุสัว
ขึ้นนี่
ไปขึ้น
จักโมง
จักเขาหุ้มประกาศให้ลงวัดลงวาอยู่ บ่ลงนำหมู่บ่ หึ เซฟมาหนึ่ง ต้องลงไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ จ้ะ โอ้ย กินแต่ซี้น บ่อยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อยากกินดอกซี้น เอาหน่อไม้ไปแกงวัดบ่
เออ หน่อใหญ่ไม่บอกไป
<laughs> เอาแต่หน่อน้อยไปบ่
ต้มจ้ำแจ่วบ่ได้
เอาของเอื้อยนี่ลงก็ได้
หาก็บ่ชอบ
แล้วก็ผสมกันแล้วว่าเนาะ ก็ของมึง แกงแล้วกูก็สิแบ่งขึ้นมาเนาะดาม
แม่ก็แบ่งคือกันเด้อ แม่ผู้ที่บ่แบ่งขึ้นมาให้กินนะ แกงแต่ผู้เหลือ
แกงอยู่วัดเนี่ยพ่อเนี่ยครูได้กินน้ำในลงจังหันสันเพลเด้ เฮาก็ได้บุญแล้วว่ะ เนาะพี่น้อง
ต้ม ต้ม ต้ม
ได้บุญได้ทานแล้วว่ะ เฮาก็บ่มีแนวลงเพลพอดี
ต้ม
เฮาต้องเอาหน่อไม้ลงไปแกง
ต้มเห็ดหูหนูหน่อย
เห็ดหูหนูบ่
หน่อยหน่อย
ไปไปไป มันยังบ่เกิด โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
ไปกินแกงหน่อไม้นำกันอยู่วัดพุ้นเด้อ แกงหน่อไม้ฝีมือ
เอาเบิ่งนะเฮ้ย โต
สาวขาย เสาะแล้วนี่กูก็หมดทางสิเสาะน้ำเลย บัวผ้าหาคักๆกันเนี่ย <laughs> บัวผ้าสองบ่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เจ๊โบหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะป่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เลิฟเลิฟทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย พี่น้อง หน่อไม้ใหญ่เซาขาย ป๊าด อันบักใหญ่นะ แต่สะออน สับดังอวดไปเลยเนาะดำ อวด อวด เบิ่งของเจ๊โบ แอว อันบ่ใหญ่ นี่ หน่อไม้ โอ้ กลุ่มป่าอยู่ได้มื้อนี้ดำ แม่พี่น้อง น้องดำได้มาอีกเลย หน่อบักใหญ่หนึ่ง สบายดีป้าลุงเร็ว
ๆ สบายดีป้าลุง
ดำ ยังเหี่ยหำหล่นลงไปในตีนน่ะ <laughs> เงินเพิ่นเหี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงในถุงกล่องเอ้ยนั่นก็ได้ เมือจังเอา ป้าโธ่ อ่ะ สิถ่ายรูปให้เด้อ ในไสหน่อใหญ่ของแม่มึงนะ โอ้ย บ่ได้จังถ่าย ไปไป หนึ่ง สอง สาม